สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็เป็นวันที่ตัวเกมเนี่ยได้อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาเลยก็คือตัวละครของรินแล้วก็คาม่านะ ไปดูในตัวเกมกัน ก็ตัวเกมเนี่ยมันได้ทำการแจกในส่วนของโค้ดมาด้วยซึ่งผมก็ไปเติมโค้ดมาให้แล้วนะ ซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะมีของประมาณนี้เลยนะมาดูกันมาเนี่ย
期間を必ず確認してくださいね。
ก็คือมีเท่านี้เลยคือของที่แจกมาเนี่ยคือเยอะโคตรๆเลยโอเคไหมแล้วก็หนึ่งนั้นก็คือแจกรินมาด้วย1ตัว ก็เอามาใช้งานได้เลยนะเดี๋ยวได้เห็นคลิป PVP ของรินแน่นอน รับมา นี่กดรับแล้วมันช้าเพราะมันเยอะจัด
天に代わり民を守護する者。
ฉันจะปกป้องพวกท่านในนามของสวงสวรรค์ อะไรสักอย่างที่ผมอ่านไม่ทันนะข้างล่างโทษทีไม่ตั้งใจอ่านตั้งแต่แรกโอ้ยแล้วตัวโคตรสวยเลย อันนี้น่าจะเป็น skill ข้างบนใช่ไหม
天罰を
อันนี้แอนิเมชันสั้นป่ะวะ
我が前にひれ伏しなさい。
เฮ้ย smart ตัวซอนลินว่ะ แล้วก็แจกไอ้2ตัวใหม่ด้วยมันทำอะไรได้อ่ะ ได้รับ drop อุปกรณ์อ๋ออีกอันน่ะ ได้รับเงิน แล้วก็มีหินมาให้ใช่ไหมเพชรมี600ตั๋วทรงตั๋วสุ่มกุญแจ นี้ผมดองจาก patch อื่นมาได้มั้งมันเลยแบบดูเยอะแปลกๆโอเคอันนี้ก็คือเอามาให้ทำ ต้มยำทำแกงได้เต็มที่
保管期間を必ず確認してくださいね。
โอเค ทั้งหมดมันมีประมาณเท่านี้ ก็ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยผมพาไปรีวิวตัวละครก่อนดีกว่า ว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะตัวละครของลินแล้วก็คาม่าไล่ไปเลยทีละตัว
何か知りたい。
ก็ในส่วนของลินเนี่ยก็จะเป็นตัวละครของ4จักรพรรดินะ อย่างที่คนเล่นเก่าๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะ โอเค ก็มาในส่วนของการโจมตีธรรมดาก่อนการโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะทำให้ฝ่ายศัตรูติดสับสนซึ่งสับสนเนี่ยก็คือทำให้ฝ่ายศัตรูโจมตีติดมิสผมคิดว่าคืออย่างนั้นนะผมยังไม่ได้ทดลองใช้โอเคไหมอย่างที่เห็นว่าผมเพิ่งเข้าเกมมาสดๆร้อนๆเลยก็นั่นแหละตามจำนวนครั้งที่กำหนดนะซึ่งมันจะมีเขียนอยู่ข้างหลังของ skill มันเลย อ่ะ skill ถัดมาก็คือเนี่ย เป็น skill โจมตี4เป้าเร่ง2 turn อัตราติดคือ 100% นะแล้วก็ skill เนี้ยถ้าเกิดอัปเกรดเนี่ยจะทำการได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น ตามพลังเวท 37% ถ้าเกิดติด critical นะแล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้ C6 skill เนี้ยจะทำการ re cooldown เมื่อฆ่าฝ่ายศัตรูได้ไม่เหมือนกับซิเวสต้าที่ฆ่าได้ปุ๊บใช้ skill ซ้ำแต่ตัวนี้จะ re cooldown เลยก็คือถ้าเกิดตราบใดที่ยังใช้แล้วฆ่าได้มันก็จะ re cooldown แล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆค่อนข้างเป็น skill ที่เด็ดอยู่ผมว่าเอาไว้ใช้แบบสมมติเจอตัวอย่างของลินเองอะที่มันคืนชีพได้เงี้ยมันก็จะแบบใช้แล้วก็อัดได้เรื่อยๆโอเคมาตัวถัดไป skill ถัดไปนะฮะ คือสี่เป้าของลินเนี่ยเป็นสี่เป้าทั้งสองท่าเลยนะอันนี้ก็ความเสียหาย2ครั้งเช่นกัน แล้วก็ถ้าเกิดพลังชีวิตเป้าหมายมากกว่า 50% การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสร้างความหมายเพิ่มเติมเท่ากับ 30 ของพลังเวทนะ 30% แล้วก็มีโอกาสทำให้ติดสับสนเนี่ยคือ 100% เลย ซึ่งทำให้โจมตีวุด2ครั้ง อันเนี้ยที่โจมตีวุด2ครั้งเนี่ยต้องมาดูกันนะว่า สมมุติว่ามัน skill แล้ววุดด้วยอ่ะอันนี้อาจจะโหดมาก แต่ถ้าเกิด skill แล้วไม่วุดก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่โอเคไหมอัปเกรด skill ก็แค่แรงขึ้นจริงๆ skill นี้มีแค่แรงขึ้นเลย ในส่วนของ passive นะก็คือเมื่อลินตายลินจะคืนชีพด้วยพลังชีวิต 80% ทำงานได้แค่1ครั้งต่อการต่อสู้นะ แล้วก็เมื่อใช้งาน skill ก็คือ skill ไหนก็ได้เลย จะได้รับโล่เท่ากับ 67% ของพลังโจมตีเวทผู้ไล่ต่อเนื่อง3 turn แล้วก็เพิ่มโอกาส critical ตามพลังโจมตีถาวร ซึ่งมันก็คือเพิ่มเท่าไหร่ 350 ได้ 3% สูงสุด 27 ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่อัปเกรด skill นี้นะ มันตันเท่านี้อยู่แล้ว หมายถึงว่าปกติอ่ะมันไม่ค่อยมีตัวไหนที่คุณใส่ skill หรือว่าใส่ของโจมตีให้มันครบอ่ะ แล้วตัวมันพลังโจมตีไม่ถึง 3,500 หรอก ผมคิดว่าอันนี้ยังไงก็ได้ครบอยู่แล้วนะ 27% เนี่ย แล้วก็ความเด็ดมันคือตรงนี้ ถ้ามัน C2 เมื่อมันตายมันจะคืนชีพด้วยพลังชีวิต 100% แทน และหลังจากนั้นจะได้ต้านทานความเสียหายทั้งหมด 2 ครั้ง ก็คือได้วอยชิล2วอยด้วยหลังจากตาย ผมว่าค่อนข้างดี แต่ว่าชีวิตแรกเนี่ยน่าจะแบบมาถึงปุ๊บโดนแทโอปาดปุ๊บปุ๊บตายปุ๊บคืนชีพ แล้วก็เอา skill นี้มากัน skill ต่อไปของแทโอทันทีเลยอ่ะ ก็อาจจะแย่หน่อยก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจ มาดูตัวอย่าง skill หน่อยดีกว่า ผมยังไม่ได้ดูนะ นอกจากเห็นภาพเมื่อกี้ไป ผมเดาว่ามันคือ skill นี้ เพราะว่าผมจำ skill ของภาคแรกได้ แอนิเมชันแบบสั้น เราก็จะปิดไปโจมตีธรรมดา โจมตีธรรมดาเหมือนกับไอ้นี่เลยอะเหมือนกับปกติเลย เหมือนกับภาคแรกที่ผมจำได้ มาโจมตี skill หนึ่งเฮ้ย เดี๋ยว ทำไม skill มันดูเวอร์จังวะ
真なる姿を
โอ้โห แล้วมังกรอย่างสวย ขอกดหน่อยสักที ดูดีจัด skill ต่อมา
地の審判を受けなさい。
อ้าวอ๋อ อันนี้คือแอนิเมชันแบบสั้น คือยิงธรรมดาเฉยๆ โอเค กดแล้วแบบค่อยๆเดินขึ้นมาแล้วนั่งบนบัลลังก์ สะบัดหน้าว่ะ แอนิเมชันโคตรสวยเลยทุกคน มันเวอร์จังวะ แล้วคาม่าที่มามันจะเวอร์กว่านี้ไหมเนี่ย หรือว่ามันจะดูง่อย ถ้าดูง่อยกว่าลินนี่แบบ คุณพ่อนี่เศร้าเลยนะ ทำไมเรื่องนี้มีคุณพ่อหลายคนจังวะ โอเค ต่อมาก็คืออดีตสีจักรพรรดิคาม่านะ มาการโจมตีธรรมดาของคาม่าเป็นตัวที่โจมตีเป็นพลังเวทนะ แล้วก็เมื่อโจมตีพลังเวทเนี่ย ตัวนี้มันบวก ความเสียหายตามพลังป้องกันด้วย โอเคปะผมจะพูดแบบว่าแรงตามพลังป้องกันประมาณนี้นะ ตลอด โอเคปะ อ่ะซึ่ง skill เนี้ยก็คือโจมตีปุ๊บ3เป้าเป็นตัวตีประสาทมั้งเพราะว่า skill นี้ก็3เป้า skill นี้โจมตี3เป้าสร้างความเสียหายโดยไม่สนพลังป้องกัน 40% ของเป้าหมายเท่ากับ 25% ของพลังโจมตีกายภาพไม่รู้อันนี้คือแปลผิดหรือเปล่าหรือว่าโจมตีท่านี้ออกไปเป็นกายภาพเนอะไหมท่านี้ออกเป็นเวทท่านี้อาจจะออกไปเป็นกายภาพแล้วก็เพิ่มเติมด้วย 28% ของพลังป้องกัน3ครั้งเติมไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมเลยคือแค่แรงจบ skill ที่ออกมาก็คือ skill ที่ทำให้ปุ๊บกดปุ๊บพันธมิตรทั้งหมดเนี่ยจะได้รับฟื้นฟูเท่ากับ 31% ของความเสียหายที่ skill นี้ทำได้โอเคปะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าได้เยอะแค่ไหน เพราะว่ายังไม่ได้ลองแล้วก็ไม่ได้กดด้วยแต่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะแล้วก็ความเสียหายเนี่ยจะไม่สนพลังป้องกันเท่ากับ 20% ของพลังโจมตีกายภาพไม่แน่ใจว่าคือเท่าไหร่โอเคไหมแล้วก็เพิ่มเติมด้วย 23% ของพลังป้องกันอีก3ครั้ง ไม่รู้ว่าคือจะทำงานยังไงหมายถึงว่า 20% เนี่ยมันคือสร้างความเสียหายกายภาพ 20% แล้วบวกกับอีก 23% พลังป้องกันออกไปเป็นฮิตเดียวหรือว่าเพิ่มหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันคือการโจมตี3ครั้งแรง 20% ของกายภาพแล้วก็ 23% พลังป้องกันมันน่าจะประมาณนี้แหละ โอเคแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งตอนไปพูดถึง passive แล้วกันนะโอเคก็ skill เนี้ยไปหลักก็คือถ้าเกิดอัพ C6 ได้เนี่ยมันจะกลายเป็น skill หมู่นะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดีเลย โอเค passive อย่างแรกก็คือสายสมดุลสายสมดุลเนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือพวกสายสีม่วงพวกนี้แหละนะโอเคปะถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างโอเคไหม เพิ่มความเสียหายทั้งหมด20เอ้ยไม่ได้พูดผิดไม่ใช่22 12% แล้วก็เมื่อโดนโจมตีอันนี้ผมว่าโหดมากคือเมื่อโดนโจมตีปุ๊บจะได้รับความอดทน1อันซึ่งความอดทนเนี่ยคือ1อันเพิ่มพลังป้องกันได้ 13% สูงสุด4อัน 52% พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 52% สุดยอดแล้วก็พลังพันธมิตรทั้งหมดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเขียนเป็นลดทอน2อันหมายถึงว่าลดทอนต่อเนื่อง3 turn กับ2 turn ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ว่ามันคือได้รับความเสียหายลดลง 20% ซึ่งก็คือโคตรเยอะเลยนะก็คือกด skill เนี้ยหลังจากมาโซคิดไป4ทีนะมันจะทำให้ skill เนี้ยเปลี่ยนจากข้างบนผมเข้าใจว่าคือเปลี่ยนจากข้างบนตรงเนี้ยมาเป็นข้างล่างตรงนี้แทนนะหรือว่าจะแบบว่า ได้ผลทั้ง2อย่างอันนี้ผมไม่แน่ใจโอเคไหมแต่ว่าความเสียหายที่เพิ่มเติมเนี่ยจะเพิ่มเติมตามพลังเวทด้วยผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะได้ทั้ง2อย่างก็ได้เพราะว่าอันนี้เห็นปะ มันของพลังโจมตีกายภาพ 23% แล้วก็พลังป้องกันใช่ปะอันนี้อาจจะเป็นสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 39% ของพลังเวทแล้วก็ 45% ของพลังป้องกันแล้วก็การโจมตีเนี้ยจะกลายเป็นทะลุทะลวงแทนก็คือเหมือนกับ skill ข้างล่างของแทโอที่เป็นไอ้ปัดและทะลุพวกเกาะอมตะไปได้อะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะซึ่งก็คือโคตรโหดโคตรอันตรายโคตรแรงเลยผมจะบอกให้มาดู skill กันดีกว่า โจมตีธรรมดา โอ้โหแค่โจมตีธรรมดาก็เวอร์แล้วป่ะ มา skill 1โอ้ย skill เหมือนตอนภาคหนึ่งเลยโอ้โหเห็นแล้วคิดถึง คุณพ่อกระโดดลงมาบึ้มพื้นเนี่ย โอ้โห ก็สวยอยู่นะ มา skill ต่อมา skill 2โอ้เป็นเดินมาเหมือนกันว่ะ โอ้ย skill แม่งเวอร์จัด โอ้โหหวังว่าตัวถัดไปมันจะเวอร์ได้มากกว่านี้นะ โอ้โห ระเบิด วังหรืออะไรสักอย่างแล้วแบบซับซ้ำ โคตรเวอร์เลยคาม่า แต่รู้สึกเหมือนอันนี้จำไม่ได้แล้ว อันเก่ามันเป็น skill นี้มันเป็นแบบไอ้ตบแล้วมันเป็นพายุตึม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 ป่าวะ ช่างมันแต่ว่าเนี่ยก็คือทั้งสองตัวละครที่มาใหม่ในครั้งนี้นะมาพร้อมกับอีเวนต์ด้วยซึ่งก็มาพร้อมกับอีเวนต์นั่นแหละไม่มีอะไรมากโอเคไหมคลิปนี้เนี่ยผมก็ มีแถมให้ได้อีกนิดนึง ก็คือมากดตู้ด้วยตั๋วที่มันเหลือๆเนี่ยผมเลยตั๋วอยู่นิดนึงนิดนึงแบบนิดนึงจริงๆซึ่งผมชั่งใจระหว่างกดคาม่ากับกดลินนะจริงๆแล้วโหมีแบบหน้าตา preview skill อยู่ตรงนี้ด้วย ถือว่าดี แต่ว่าที่ผมจะมากดไม่ใช่ตัวละครแต่เป็นสัตว์เลี้ยงโอเคปะอันนี้ก็คือมันแจกมานะ100กว่าโลโอเคไหมผมแอบแซบกดไปนิดนึงแล้ว
いいことあるといいね。
มาหวังว่าผมจะได้อะไรดีๆจากการกดตู้นะ เพราะว่าตัวละครไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมกดไปค่อนข้างน้อยนะผมว่าผมจะได้ ทองเยอะหน่อยแบบไม่แกง ไม่แกงกันมากรอบแรกก็ฟ้าล้วนเลยไหมล่ะ เฮ้ยอย่าประกันเลยอันนี้คือผมกดมาแล้ว1ประกันนะผมอยากจะบอกไม่เคยออกก่อนเลยว่ะ คือแบบเสียใจปะ อันนี้ก็เกลือ ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงบวก critical อ่ะ มันจะดีมากๆเลยนะสำหรับผมในตอนนี้นะผมยังมีไม่ครบเลย4ตัว อีกแล้วผมว่าผมประกันว่ะทุกคน ID นี้ ไม่มีดวงเรื่องสัตว์เลี้ยงเลยว่ะ โอ้โหแล้วออกตัวเดิมซ้ำซึ่งตัวนี้ของผมมัน6ดาวได้แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้อ่ะเอาไปย่อยไปโอ้โหมันเอาสุด เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ผมว่าประกันแบบโอ้โหแล้วฟ้าล้วนด้วย เดี๋ยว มันเอาผมขนาดนั้นเลยนะ มาขอรอบนี้แหละไม่มา โอ้โหแล้วฟ้าล้วนอีกรอบนึง เฮ้ยเอาจริงเหรอ อ่ะยังโอ้โหไม่มีคำว่าก่อนประกันแล้วพอรอบนี้ประกันแล้วโอ้โหเสียงมาน่ารักเชียร์ไม่ช่วยหรอกประกัน งั้นต้องการเป็นตัว สัตว์เลี้ยงจุดอ่อนสัตว์เลี้ยงคี2ตัวเบิ้ลได้ไหมไม่เบิ้ลไม่มี ไป โอ้โหทุกคน แล้วมันเอาจริงได้กระต่ายดำจริงปะเนี่ย เข้ามาตาดอบโอ้โห เดี๋ยวไปใช้แม่งเลยนี่ แล้วเหลือ45โลไง ผมกดแบบไม่มีหวังเลยนะแบบ กด skip รัวๆมีหวังสักนิดนึง โอเคไม่มี ไม่ให้ เอ้ยนี่ไง นีน่า ผมกำลังอยากได้เลยขอนีน่าอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะกดน้อยลงครึ่งหนึ่งก็ได้อะ โอ้โห ฟ้าล้วน โอ้โหฟ้าล้วนอีกรอบหนึ่งโอเค ไอดีนี้นี่ไม่เหมาะแก่การกดตู้สัตว์เลี้ยงอย่างยิ่ง มาเมียนี้อยู่23โลขอให้ได้1ใน2มีตัวอะไรเข้าตู้มาใหม่ป่ะวะ มันก็จะมีไอ้นี่มาไหม ต้องมีตัวเกลือเพิ่มขึ้นมา ตอนแรกผมว่าผมจะกดแค่นิดเดียวนะหมายถึงว่ากดแค่สัตว์เลี้ยงไหนๆก็ไหนๆละกดมันให้หมดไปเลยแล้วกัน
何か素敵なことがあるかも。
โอ้โหอันนั้นก็ไม่ให้อันนี้ก็ไม่ให้โบ มาเหลืออีกน้อยนิดนึง ปี๊ดไหมไม่ปี๊ดไม่มีไม่ให้โอ้โหแล้วฟ้าล้วนด้วยเดี๋ยวก่อน10 ครั้งประกัน ผมกดไปเลยนะใช้เพชรไปเลยผมมีเพชรเหลืออยู่แล้ว มารอบนี้ประกันขอให้ออกเป็นซิลเวสต้าถ้าออกเป็นซิลเวสต้าจะดีใจมาก ซิลเวสต้าหรือว่า ไอ้นี่ก็ได้ไอ้ อ้าวจำชื่อไม่ได้น้องไอ้เนี่ยวาสนา มา ปึ้งแสงสว่างเอ๋ยโอเคอันนี้คือไอ้นี่แน่นอนลูดี้ ที่ดีของเรา เกลือไปหนึ่งดอก อันนี้กดตู้ไหนดี จริงๆผมว่าน้องคารินก็ดีนะ C2 ดูโอเคอยู่หรือเปล่าน่าใช่แหละแล้วผมชอบน้องด้วย ขอกดแล้วกันนะอนุญาตกด
いいことあるといいね。
แล้วเดี๋ยวหวังกับคาม่าเอาไว้แค่กดตัวเดียวพอแล้วคารินไม่ใช่คารินสิลิน C2 ไม่ได้ไม่มีไม่ให้ โอเค โอ้โหสรุปวันนี้กดไปไม่ได้เลย โอเคมา นั่นก็เป็นเกือบจะทั้งหมดในอัปเดตเนี้ยหมายถึงว่ามันมีอีเวนต์ด้วยมีแจกของมีอัปเดตระบบต่างๆอีกมากมายในอีเวนต์นี้นะแต่ว่าโดยส่วนมากก็คือผมมารีวิวให้ดูนะในส่วนของลินและก็คาม่านะก็ทั้งสองตัวก็เป็นตัวละครใหม่ซึ่งเป็นทีมเวททั้งคู่ผม ไม่รู้จะเก็บเพชรให้ทันยังไงแล้วโอเคแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ